ทางด้านขององค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวงครับได้ไปเปิดอาคารราชพฤกษ์ชลบุรีคลินิกเวชกรรมรองรับผู้ป่วยโรคไต ทั่วถึงรวดเร็วลดระยะทางครับ นายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารราชพฤกษ์ชลบุรีคลินิกเวชกรรม ของบริษัทเมืองชลไตเทียมจำกัด ที่ได้เล็งเห็นนะครับถึงจำนวนคนป่วยไตวายเรื้อรังที่จำเป็นต้องได้รับการรักษาโดยการพอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเป็นจำนวนมากแต่กลับประสบปัญหาสถานที่ฟอกเลือดเนี่ยไม่เพียงพอกับความต้องการของผู้ป่วย ก็ส่งผลให้ผู้ป่วยเนี่ยมีความลำบากนะครับเสียทั้งเวลาเสียทั้งค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อที่จะไปหาที่ฟอกเลือดยังโรงพยาบาลต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่นะครับหรืออาจจะเป็นพื้นที่ที่ห่างไกล เพราะฉะนั้นครับองค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวงเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่มีความจำเป็นต้องฟอกเลือดตามระยะเวลาที่แพทย์นัด ก็ได้มีความเห็นชอบครับให้บริษัทเมืองชลไตเทียมจำกัดเช่าอาคารอเนกประสงค์เป็นระยะเวลาหนึ่งปีเพื่อปรับปรุงก่อสร้างเป็นอาคารราชพฤกษ์ชลบุรีคลินิกเวชกรรมเพื่อให้สามารถรองรับผู้ป่วยในพื้นที่และพื้นที่ข้างเคียงโดยไม่ต้องเดินทางไปใช้บริการในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยและประชาชน แล้วก็ยังสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองบัตรประกันสังคมได้ฟรีซึ่งนับว่าเป็นมิตรหมายอันดีครับที่พี่น้องประชาชนได้สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ง่ายสะดวกและรวดเร็ว ทางด้านของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีก็บอกว่าโรคไตเป็นโรคที่มีค่าใช้จ่ายในการรักษาที่สูง แล้วก็ต้องนั่งรถไปไกลๆนะครับเพื่อเข้าไปรับการรักษาคิวก็ยาวเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมาก การเข้าถึงบริการสาธารณสุขใกล้บ้านถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่ประชาชนจะเข้าถึงการรักษาได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ